อลังการชุดโชว์รีวิวที่ความบอล
แท้ว่าเป็นดาราช่อง48
รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไหม
เยรู้สึกว่าเยก็ไม่
ไม่แบบเต็มปากเต็มคำหนู19แล้วปีหน้าหนู20แล้วนะลูก
บุรีกับบุรีของเราพูดว่าแม่ฮันนี่มาเกิดเพราะสิไว้มาเบาน้ำเฮาว่าเป็นอย่างเขาคือสร้างหลาแท้อย่างบนมันก็เลยว่าสร้างทะลุปล่อยผ่านไป เรียนดีๆมาหมุนไปก็ว่าอีมาปรับ ผ่าผม
มันสิให้
แม่นี่ลี
ยึดไห้เว้าเลี้ยงลูกสาวให้
เลี้ยงลูกสาวก็
เว้าเลี้ยงลูกสาวคือให้
ละมาที่แรก
เอาให้ให้แล้วต้น พอหยุดให้แล้วพี่น้อง
มันเบาบ่ได้ดิบ่ได้เสียแสงนี่ครับ พ่อก็สัมผัสมาแต่แรกเนาะพ่อเนาะเฮาว่าเป็นจังได
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ้งอิงทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกันเหมือนเดิมกับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 กดติดตามให้เด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเมื่อคืนกับอาญะสังกะสีแตกคือเก่าพี่น้องสามหม่องแล้วพี่น้องถ่ายละครเมื่อนั้นก็เป็นสี่หม่องพอดีพี่น้องพัดตะลงไปทางภาคกลางเนาะดีอกดีใจน้ำผู้จัดเพิ่นเนาะพี่น้องฝนก็บ่ตกดีคักนะฮะแถวภาคอีสานแล้วโอ้ยพายุเข้าคืนมื้อแลงสิไปฮอดกรุงเทพซะบ่มื้อแลง <laughs> สำหรับมื้อแลงก็เล่นอยู่ตะวันหน้านะฮะข้างเดอะมอลล์บางกะปิมื้อแลงไปเด้อพี่น้องเมื่อคืนก็ตลาดรวยทรัพย์เนาะพี่น้องโอ้ยโพดแล้วเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งคนสะอ่อนคนแม่พี่น้องปาดพระเจ้าอดกันมาดนเด้เปิดฤดูกาลใหม่ก็ธรรมดาจังซี่ล่ะพี่น้องคนก็เต็มทุกสนามนะครับช่วงนี้สุดยอดเลยกระแสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าสิเป็นทางน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าสิเป็นทางพระเอกออฟสุรพลเนาะพี่น้องโอ้สุดยอดเลยพระเอกออฟนี่พี่น้องเอ้ยฟ้อนก็งามลำก็ม่วนให้ว่าครบเครื่องเลยพระเอกออฟยกให้เลยนะฮะยกโป้ให้เลยในฤดูกาลนี้พี่น้องแม่ยกแม่ยกก็โอ้โห กำลังเริ่มเข้ามาพี่น้องดีใจนำเล่านะฮะก็ได้ยินทางบอสโจว่าสิเฮ็ดโชว์ให้3เพลงว่าซั่นบ่ธรรมดานะครับอลังการเลยว่าซั่นบอสโจบอกมานะฮะเฮาก็จังค่อยถ้าเบิ่งถ้าเชียร์ถ้าชมเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศเอาพี่น้องอีหลาออกมาก็โอ้ยเบิ่งรับติบรับมาไล่คือเก่าเพิ่นน่ะล่ะพี่น้องเอาว่าหวาดบ่ไหวจักว่าเงินร้อยเงินใบ20 10บาทก็มีเมื่อคืนนี่อีหลาว่าบ่มีใบติว่าซั่น <laughs> พอยุทธเลยว่า10บาทก็เอาลดละว่าซั่นบ่ได้ค่าเอ็มร้อยให้นักดนตรีว่าซั่นเอาก็ได้ก็เอาเบิดละอีหลาเงินคำกำแก้วเนาะตามศรัทธาล่ะบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นน่ะโอ้ยสัวสิย่างอ้อมเนาะพ่อโจก็จะมันเฮ็ดยาวอันสะพานเพิ่นก็ได้เวทียื่นออกมาบักยาวเนาะพี่น้องพุ่นน่ะสัวสิโค้งมาได้บัดนี้ไปแล้วก็โค้งงอขึ้นมาบัดเดินแคทวอล์กนั่งสาวไทยเนาะธรรมดาล่ะก็ยาวจังซี่ล่ะดีใจกับลูกกับเต้าเนาะพี่น้องเห็นจังซี่แล้วก็ได้เมื่อคืนนี้ล่ะก็บอกหวยตัวพี่น้องเพิ่นหลงปากสิพามาเบิ่งคลิปจักหน่อยพี่น้องเพิ่นหลงปากว่าจังไดโตใดมันมีบ่ช่อง48มาฟังเบิ่งพี่น้องเชิญครับ
อลังการชุดโชว์รีวิวที่สวยงามตระการตานำทีมความบอล
แท้ว่าเป็นดาราช่อง48
รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไหม
เยรู้สึกว่าเยก็ไม่
ไม่แบบเต็มปากเต็มคำหนู19แล้วปีหน้าหนู20แล้วนะลูก
หาเฮ็ดแต่แนวมาให้พ่อแม่เพิ่นได้หัวเนาะอีหล่าก็ได้เบิ่งคลิปอีหล่าแล้วมีความสุขจังซี่ล่ะพี่น้องต่ออายุไปได้อีกยาวนานเนาะอย่าลืมเด้อพี่น้องมีแต่ผู้งามๆว่ามันช่อง48พะนะบ่แน่เด้อาจเอาโชคให้เฮาก็ได้แม่นบ่พี่น้องเอาบัดนี้สิพามาเบิ่งพ่อยุทธเราเป็นหยังจังไห้พี่น้องเราเว้าเรื่องนี้ขึ้นมาเราไห้แหมเรื่องเก่าเรื่องหลังเรื่องเกี่ยวกับอีหล่านี่ล่ะอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเว้าขึ้นมามันจุกหัวใจโลดว่าซั่นแล้วว่าตั้งแต่น้องเขามาใหม่ๆก็เป็นตะลิตนเนาะพี่น้องเนาะอีหล่าก็บ่ได้หวังหยังหวังเพื่อเอาเงินส่งไปทางบ้านว่าซั่นพอได้มีการมีงานเฮ็ดว่าซั่นเว้ากับพ่อโจบ่ได้คิดว่าเจ้าของสิมาโด่งมาดังจักเม็ดพอได้หาเงินเลี้ยงชีพได้ส่งให้ทางบ้านนำว่าซั่นระว่าจั่งซี้แต่ว่ามาแล้วบุญวาสนาชะตาลิขิตพี่น้องบ่คิดว่าอีหล่าสิมาไกลปานนี้แต่เขาไม่ก็ตะลิโตนลิตนเนาะก็ไปนั่งนำผู้ใหญ่กันใช่แน่มาหาพ่อยุทธแน่ขึ้นเช็คซาวเนาะเฮาก็สิเห็นภาพนั้นอยู่นี่ล่ะจังว่าพ่อยุทธเราได้เว้าเรื่องนี้ขึ้นมาเราได้น้ำตาไหลสิพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปนี้เราสิเว้าไปจังใดแน่เชิญครับ
บุรีกับบุรีของเนาะบุรีว่าแม่ฮันนี่มาเกิดบ่พะนะกระลั่นมือกระดาษทิชชู่เนาะ
กระดาษทิชชู่
คำมาเลี้ยงมาเป็นแค่กระดาษทิชชู่กำไม้ขึ้นจังซี่
พอว่าท่านได้รู้ว่านอนน้องเป็นมือแบบนั้น
ว่าแม่หน่อยก็ยืนไห้อยู่มื้อนั้น
เราฝัน
เราฝันเห็นว่าลูกสาวเพิ่นใส่ชุดแดงยืนจังงานผู้งามผู้งามเพิ่นว่าก็ไห้ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะอันนี้ตอนเราเสียนั่นนิ้วเราขาด3 นิ้วพอมาเห็นมือลูกสาวเจ้าของแม่แล้วว่ามาก็รู้สึกข่อยคือจังมีหยังมาอยู่ทั้งหลังนะโดนข่อยลุกไปทั้งๆที่ข่อยบ่นุ่งเสียเด้ข่อยย่างไปก็จะคุยกันอยู่มันมีคือจังมัน หยังก็เลยมันความรู้สึกของข่อยก็เลยว่าเพิ่นรับรู้แล้วไปบอกนางสิล่ะเออแม่รับรู้แล้วลูก นี่ก็เหลียวเบิ่งหน้าผู้นั้นผู้นี้ให้ขึ้นให้เฮ็ดหยังลูก ลาญาติตาย ข่อยไปอ่านเบิ่งในพยุทธ์เพิ่นประวัติเพิ่นมันนิ้วขาดมันชมกันกับนิ้วลูกสาวข่อยพอดีมันฮะเออเนาะใส่เบิ่งดูลูกเลยจับมือนางแต่แรกเลยเด้ แต่ตอนที่นางหายอยู่น่ะเลยจับมือปะแม่นอีหลี ข่อยก็ตกใจเพราะข่อยเนาะเอาอีหล่าเป็นจังซี่ถ้าเกิดลูกแม่นพะนะ นั่นแหละความจริงเปิดเผยมือนั่นข่อยเด้แต่ว่าพอโจแล้วว่าเราหูตั้งแต่ตอนสมัครเราก็สมบูรณ์เด้อแต่ว่าส่งคลิปเสียงส่งอย่างมากสิแม่
ว่าสิรับหนูบ่
ว่าสิรับหนูบ่หนูจะเป็นหมอลำจังซั่นแต่ว่าพอให้หนูได้เหตุการณ์เหตุงานประมาณก่อนนั้น เขาถึงมาโอที่หลังว่าเป็นอย่างพอโจรับนางเข้ามาจังพาไปหาหมอสนชัยแล้วบอกว่านี่คือลูกสาว ซึ่งซุ่มเฮาเนี่ยฐานะที่เฮาเป็นหมู่เป็นพวกเป็นพี่เป็นน้องแล้ว
ไม่เป็นลูกเท่านั้น
เมียสุภาพเราก็บ่บอกว่าเขาจะรับผู้นี้เป็นลูกบุญธรรมไม่บอกเราก็รับเลยจนว่าออกเป็นคลิปมาหมู่ก็ตกใจเกินแบบอุ้งอิงเป็นไผพ่อโจคือรับเป็นลูกคือรับเป็นหัวหน้าวงแล้วเราก็เว้าขึ้นมาเลยว่า อันนี้คือลูกข่อยไผสิว่าหยังบ่ได้ ข่อยเสียที่หยังก็เรียกว่าลูกข่อยนั่งก็ดังมาบัดนี้หลายผู้คนก็มาบุรีอีกว่ามันแต่ลูกเจ้าของ
กระแสบุรีนี่หลายหลาย
บัดนี้ โอ้หลาย
ดราม่านี่หลายแห่งแต่ว่าหลายกับพานมาได้
มาได้
จริง
ที่แม่หน่อยบ่ให้นั่งจับโทรศัพท์ไปย้อนนี่ล่ะ มีดราม่าแม่น
แต่ว่ากันยับบางเทื่อก็นั่งห้องไห้บางเทื่อก็นั่งเสียใจนะพอจุดแตงเองจุกขึ้นมาบ่สิลอยมาเว้าน้ำเฮาว่าหลาเป็นหยังเขาคือสร้างหลาแท้อย่างเพิ่นว่าเขาว่าสร้างกระดูกปล่อยผ่านไป เรียนดีๆๆประมวลไปก็ว่าอีมาปั๊บผ่าผม
มันสิให้
แม่นี่หลี
ยึด เว้าเลี้ยงลูกสาวให้
โอ้เลี้ยงลูกสาวก็
เว้าเลี้ยงลูกสาวคือให้ละบัด
อีหล่ามาที่แรก
เอาให้ได้แล้วต้น พ่อยุทธให้แล้วพี่น้อง
มันเว้าบ่ได้ดิบ่ได้เสแสร้งนี่ครับ
พ่อก็สัมผัสมาแต่แรกๆแล้วเนาะพ่อเนาะเขาว่าเป็นจังได เออว่าอีหล่าเป็นจังได เอาที่หาแล้ว
เอา
เอาให้
เอาให้ก็ให้รถเท่า
ให้รถ
เออ
เห็นความหลังเนาะเห็นอีหล่าไม่เท่านั้นก็ เจ็บตนนี่ดิเจ็บตน
อีหลีฮัก
เอาดีมาแต่ทางไกลเนี่ย
ซ้ำลูกกับของ
ทางใดเล็กมาเบิ่งหมอลำนี่บ่มี
มันน้ำตาออกย้อนหยังก็ติยังมื้อแลงก็สินั่งก็สิเลียนอ้อมไปแล้วก็คือบ่มีหม่องไปไหมแบบว่าไปเล่นทางอื่นแล้วก็กล้องน้ำทายแล้วก็ระบายหยังบ่ได้สิมีก็ไปหาเฮาอยู่หลังห้างแล้วก็สิไปนอนอยู่ข้างสิ
ฟังพ่อยุทธเว้าแล้วข่อยก็ให้นำเล่าพี่น้องมันสร้างเป็นแต่ข่อยก็ได้มันซึ้งแท้เด้เนาะพี่น้องอีหล่าเขามาใหม่ๆตะกี้ก็แล่นเล่นเนาะเฮาก็สิเห็นอยู่เดี๋ยวก็ใส่สุดจระเข้ไดโนเสาร์แน่แล่นเอาว่าซั่นหยอกพี่วัดเนาะตะกี้กับพี่โบอันเพิ่นหยอกดีๆนั่นสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็สิลึงพ่อใหญ่การชัยพ่อใหญ่ยุทธนี่ล่ะเป็นหลักๆว่าน่ะไปอีหล่าเขามาใหม่ๆเป็นทะลิโตลิตนเนาะพี่น้องพ่อๆแม่ๆเห็นเพิ่นก็สงสารนั่นน่ะเพราะว่าผู้ใดพบเจอเขาเจ้าลิตนสงสารแฟนคลับแฟน FC เพิ่นเลยฮักคือลูกคือเต้าบ่ถิ่มบ่ปาบ่ปล่อยก็จนมาเท่าซุมื้อนี่ล่ะพี่น้องเป็นว่าอีหล่ามาถึงจุดสุดยอดซุปเปอร์สตาร์แล้วเดี๋ยวนี้ นี่ล่ะพี่น้องตั้งแต่น้องเขาไม่ใหม่ๆผู้ใดก็ว่าแม่ฮันนี่มาเกิดเนาะเพราะว่าเฮ็ดหยังก็มหัศจรรย์ไปเบิดพี่น้องก็แปลกอยู่ได้อีหล่าเขามาบ่คือหมู่แม่นบ่พี่น้องผู้อื่นก็บ่เป็นจังซี่นะน้องอิงก็มาแปลกกว่าหมู่มีสิ่งลี้ลับเข้ามาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบอกไว้ก็ถือคาถาก็ศักดิ์สิทธิ์เรื่องลี้ลับอีหลีพี่น้องบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับมันเป็นไปได้พี่น้องอีหล่าทำบุญมาหลายคนมีบุญวาสนาผลาบุญมาแต่ชาติปางก่อนพุ่นล่ะพี่น้องตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้คือโบราณเพิ่นว่าเราถือพรหมวิหารสี่ได้พี่น้องเงินเราก็บ่พกบ่พาเด้ได้มาเท่าใดนี่ให้แม่เบิดให้แม่เก็บมันเอาไปอีหลาสิขอเอายามนั้นขอก็บ่เกินร้อยดอกพี่น้องคนเด็กน้อยกตัญญูรู้คุณอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักเพิ่นรู้จักโตมาแต่น้อยเท่าใหญ่พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยผู้นี้บ่คือผู้อื่นหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้มันก็เห็นนี่ล่ะนักร้องเป็นจังซี่เนาะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็ว่าได้สามารถดึงดูดท่านผู้ชมพ่อๆแม่บ่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่ออกมาเบิ่งหมอร้องหมอลำพี่น้องเอ้ยเข้ามาที่แรกๆมีแต่รุ่นถือกระตาหมากมาก็ยังว่าถ้าพระอาจารย์เพิ่นก็ยังว่าเนาะหลายภพหลายชาติมาพี่น้องเป็นเจ้านางน้อยเมืองขุขันธ์ต่อมาก็จังมาเป็นแม่ฮันนี่ต่อมาก็มาเป็นอีหลานตัวบัดนี้เอ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องแล้วก็มาเบิ่งอีหลาผู้สาวนางเฮี้ยงพ่อโจเมื่อคืนนี่เพิ่นแม่นตาใส่พ่ออยู่ได้แต่ว่างบ่ปากคือตะเกาตะเกาเพิ่นสิฮ้องใส่พ่อเพิ่นเลยเด้แต่เมื่อคืนนี่ม่านตาให้ซื้อพี่น้องพาจากพี่น้องไปก่อนคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่เนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบคุณขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเอาสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงสู้ผู้สู้คนพี่น้องสวัสดีครับ